สวัสดีครับน้านาย family ครับผมสวัสดีตอนเช้า เช้าเช้าเลยครับวันนี้ นี่ ดวงอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังขึ้น มาสวยงามเลยครับตอนนี้ สวัสดีแม่แม่ FC สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนะฮะจุดเก่าที่เราเคยถ่ายนะครับ ตอนนี้ก็กลายเป็น ฟางข้าวเป็น ตอซังเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ปีนี้นะครับน้านายก็ลองทำนาปรังดูนะครับเดี๋ยวเราไปที่ จุดที่เราทำนาปรังกันเลยครับผมว่าจะเป็นยังไงสูบน้ำออกทุกวันครับ เราทำเมื่อ วันเสาร์ที่แล้วนะครับเอาวันอาทิตย์ที่แล้ว วันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เกือบจะ ครบ1อาทิตย์แล้วนะครับเหลืออีก1วันนะครับวันพรุ่งนี้ก็วันเสาร์ ก็จะถึง1อาทิตย์พอดีเราไปดูกันครับผมว่าเป็นยังไงนะครับผมก็หว่านเรียบร้อยแล้วครับ หรือว่าจะเกิดหรือเปล่านะครับน้ำก็เยอะด้วยนะครับผม ไปไปไปพวกเราไปเลย อากาศเย็นสบายสดชื่นครับได้วิ่งได้เดินออกกำลังกายจ็อกกิ้งนะครับนี่มาทางนี้เด้อนะครับวิ่งสัก ไปกลับ4 กิโลนะครับจาก หมู่บ้านช้างของเรานะครับไปที่วังทะลุนะครับ เลย เส้นนี้เลยครับวังทะลุ น้ำก็ยังขังอยู่ รถฟาง ไฟไหม้รถแล้วครับ รถพลังงาน น้องก็จะหมดแล้วครับผมพลังงานใช้งานเกินนะครับรถก็ตอนนี้ ควันขโมงโฉงเฉงไปหมดเลยครับควัน ตอนเช้าขับรถเร็วไม่ได้ครับอากาศเย็นๆ ไป อะไรนะ ที่เผาฟางเลย โอ้ ใส่กบ บุญเท ได้ไหม ได้หรือเปล่า อาตาบุญเทตา ได้ไหม หาอะไรหาปลาบ่ ปลาคอนปลาคอนบ่ นึกว่าใส่อะ ใส่กบไม่ใช่นะใส่กบ หาปลาหาปลาคอนปลาคอนน้อย ปลาหมอปลาหมอน้อย โอ้ยดูควัน ดูควันดูควัน ควันรถ ตามอายุการใช้งานนะครับรถ ก็เก่าคนก็แก่ <laughs> ไปต่อครับผม โอ้อากาศเย็นสบาย อากาศเย็นสบาย เช้าเช้าอากาศเย็นสบายครับที่หมู่บ้านช้างเราสายๆก็อากาศร้อนตับแตกครับผม โอ้พิราบเต็มเลย พิราบเต็มเลยนกกระจาบนกกระจิบก็เยอะแยะ นะ ดู วิธีการทิ้งขยะ ขับรถผ่านตรงไหนมองไม่มีคนก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละขยะ นิสัยนิสัย ดูขยะ ครับมาถึงแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับ นาที่เราทำนาปรังนะครับนี่โอ้ เกิดแล้วครับผม เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว ทำมาเกือบอาทิตย์แล้วนะครับผมวันอาทิตย์นี้ก็ถึง1อาทิตย์พอดี1วิคพอดีครับผม เอา นี่ฮะน้ำมันรั่วจากไหนไม่รู้นะนายก็หาแล้ว ไม่รู้ว่ารั่วตรงไหน เหยียบแล้วเหยียบอีกครับก็ยังไหลซึมออกมาฝั่งนี้อยู่ ทำ กระต๊อบน้อยๆที่พักน้อยๆนะครับให้เด็กๆต้องไปสตาร์ทเครื่องไปก่อนนะครับ เอาละ ก็ เห็นแล้วนะครับว่าเกิดแน่นอนครับแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดเต็ม นาหรือเปล่านะครับเพราะว่า นายหว่านช่วงน้ำมันเยอะพอดี จะเกิดได้หรือเปล่านะครับ หว่านไปก็ โดนฟางมันไม่ได้อยู่ในนาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ใต้ดินนะมันอยู่ในฟางจะเกิดหรือเปล่า โอ้โหน้ำเนาะ เต็มทุกวันน้ำ ต้องดูดออกทุกวันครับผม น้ำมันวันละ100วันละ100ตอนนี้กี่วันแล้วเนี่ย อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ศุกร์5 วัน 6 วัน วันละ100 600แล้ว สตาร์ทเครื่องก่อนครับเครื่องไว้นี้เลย น้ำเยอะมันน้ำมันซึมฝั่งนู้นครับหารูไม่เจอครับก็ โอ้ย <laughs> หารูน้ำที่มันรั่วไม่เจอครับผม นายก็ต้องสูบออกทุกวันนะครับถ้าเขาเกิดแล้วก็ไม่เป็นไรครับถ้าเขา ไอ ขึ้นเขียวๆแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้น้ำยังเหมือนเดิมนะเยอะเหมือนเดิม สตาร์ทเครื่องก่อน เครื่องเย็น เครื่องเย็นแล้วก็ เอา นี่เรียบร้อยงานนี้ เอา ตัดก่อนแป๊บหนึ่งครับผมสตาร์ทก่อนแป๊บหนึ่งครับผม โอ้เป็นไรเนาะ ไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน น้ำมันก็ยังอยู่ เอามาอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งสอง เย่ เป็นไรแล้ว แน่ โอ้หาแดกดัก <laughs> โอเคครับผมก็ติดเรียบร้อย คงจะไม่ดับอีกนะ ต้องถอดเสื้อฮะ ต้องถอดเสื้อสตาร์ท น้ำก็เยอะเหมือนเดิมเมื่อวานก็ประมาณนี้แหละนะวันนี้ก็เหมือนเดิมมันรั่วตรงไหนเนาะ รั่วเพิ่มเติมหรือเปล่านี่ครับดูกันครับผมนี่ เอา เรือ ตัวนี้เต็มอีกแล้ว เอา เต็มอีกแล้วรั่วตรงไหนไม่รู้ น้ำซึม ถ้าไม่รั่วซึมจากใต้ดินเพราะว่าน้ำตรงนี้มันเยอะมากครับน้ำในนาของเราเนี่ย เยอะ เนี่ยน้ำขนาดนี้เลยฮะ เห็นไหม เท่ากันกับตัวนี้ น่าจะซึมใต้ดิน ก็สูบไปทุกๆวันครับผม อันนี้เกิดแล้วครับ เกิดแล้วเกิดแล้ว นี่เกิดแล้วเกิดแล้วเอาขึ้นเขียวแล้ว แต่ข้างในยังไม่ขึ้น ยังไม่งอกนะฮะ ข้างใน อ้าววันนี้ก็สูบอีกครับ สูบให้ เขาได้เจอแสงแดด ถ้าเขาได้เจอแสงแดดเขาก็ จะงอกได้อยู่นะครับถ้าอยู่ใต้ดินใต้น้ำเนี่ย ถ้าอยู่ใต้น้ำ ก็ยากหน่อยที่จะงอกนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มงอกแล้วครับผม เห็นแสงอาทิตย์แสงแดดแล้วก็เริ่มงอกแล้ว เนี่ยตรงนี้หาไม่เจอ ขั้นไปแล้วแต่ไม่รู้ตรงไหน โอเคครับเราเห็น ว่าเขางอกแล้วเรา ก็มีความสุขแล้วครับผม เห็นเขามี ต้นขึ้นมาแล้วงอกขึ้นมาแล้วก็ เอาละ ใจชื้นขึ้นมาเลย นะครับ นายก็ใช้ไอ้คลาด ไปทุบๆๆให้มันจม กับดินเนี่ยตรงนี้เห็นไหม มันต้องอยู่ตรงเนี้ยนี่ ไม่รู้ว่ารั่วยังไง เนี่ย โอ้โห โอ้โห เอามาเจอแล้ว เจอต้นตอแล้วนี่ นี่ไง นี่ไง เดี๋ยวนายขอ จบคลิปเลยก็แล้วกันครับผมเดี๋ยวอุดตรงนี้ก่อนครับผมเนี่ยตรงนี้แหละที่ ทำให้เราต้องสูบทุกวัน โอ้ รอยหนูครับ รูหนู เดี๋ยววันนี้แหละเซ็ตโจรหนูอ่ะ นี่ วันนี้แหละจะเอาบ่วงมาใส่ นะครับก็จบคลิป เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ น้านายนะครับผม เป็นกำลังใจให้กับช่องน้านายนะครับ นี่วันนี่เลย เอาไว้จะให้เป็นปุ๋ยเลยนะครับนี่เกิดแล้วตรงนี้ เริ่มงอกแล้วฮะ เริ่มงอกแล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับฝากเป็นกำลังใจ นะครับให้กับน้านาย family ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อุดน้ำก่อน อุดน้ำก่อนให้ไหลแรงเหลือเกิน โอ้ยหารูฝั่งนู้นก็ไม่เจอ น้ำลึกครับ